สวัสดีค่ะ ดิฉันราตรี อินทจันทร์ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท PK 2005 จำกัด คือสารแพร่กระจายชนิดพิเศษนะคะ หรือเรียกกันว่าสารจับใบนะคะ
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะ
เดี๋ยวเรามาดูความเร็วแรงของ
test ในเรื่องของสารลดแรงตึงผิว
สารจับใบของบริษัท PSK 2005 จำกัดว่า
ตึงผิวนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท
มีความ
PSK นะครับ เรียกว่า My Power Flash นะครับ
เร็วแรงอย่างไรนะคะ
ก่อนอื่นนะครับ ผมจะ test ด้วยน้ำเปล่านะครับกับใบตองนะครับ
อันนี้เป็นไม้จิ้มฟันที่ว่าเรายังไม่ได้ใส่จุ่มสารจับใบนะคะ
ดูนะครับ เห็นไหมครับจะไม่เปียกนะครับ
อันนี้เราจุ่มสารจับใบนะคะเราจะจิ้มไปที่
จะไม่เปียกให้ซึมเข้าเซลล์ของใบพืชของเราหรือว่า
น้ำนะคะ
ใบตองที่เราเห็นนี่นะครับ
สังเกตว่า สารแพร่กระจายจะซึมกระจายได้เร็วมาก
ทีนี้ เรามาลองดู น้ำที่ผมใส่ออกซี่นะครับแล้วก็ผสมตัว
สังเกตนะคะซึมได้ดีมากเลยค่ะ
My Power Flash เข้าไปนิดนึงนะครับนิดเดียวเองนะครับดูนะครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทนะคะชื่อ My Power Fat นะคะ เร็วแรงมากจริงค่ะสุดยอดมาก
พอเปียกปุ๊บก็จะวิ่งเปียกทั้ง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เป็นบริเวณกว้างออกไปเลยทีเดียวนะครับดูนะครับ